สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับเฮียบอยนะครับ วันนี้นะครับก็มีหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ ปี สองห้าศูนย์ห้า นะครับ เป็นพิมพ์ทอใหญ่นะครับ พิมพ์ทอใหญ่หลังหนังสือนะครับ แท้เดิมนะครับ สวยเดิมนะครับ ช่องของเรานะครับ รับประกันให้ทุกรายการนะครับ พี่ๆท่านไหนเคยเช่าบูชาพระจากทางเรานะครับ จะรู้ดีนะครับ ว่าพระของทางเรานะครับ เป็นพระที่แท้ดูง่ายทุกรายการนะครับ ช่องของเรานะครับ รับประกันให้ทุกรายการนะครับ วันนี้ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ ในราคาหกร้อยบาทนะครับ เช่าบูชาสององค์นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ขอโทษครับ เช่าบูชาหนึ่งองค์นะครับ ราคาหกร้อยบาทนะครับ เช่าบูชาสององค์นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เช่าบูชาสี่องค์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ทุกองค์เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ทุกองค์เลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ หรือว่าเห็นไลฟ์สดนะครับ สามารถโทรสั่งจองกันได้เลยนะครับ ทางเรานะครับ ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นพระสวยๆเดิมๆแบบนี้ทุกรายการนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวทอนะครับ เป็นที่มาของพิมพ์ทอใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นหน้าของทอใหญ่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายละเอียดจะต้องคมชัดนะครับ ริ้วจีวรต้องชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เม็ดตาคมๆนะครับ ผิวยังไม่ถลอกเลยนะครับ ถือว่าสภาพสวยเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะต้องมีเส้นเสี้ยนวิ่งแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตรงทอทหารนะครับ จะต้องมีเส้นวิ่งแบบนี้นะครับ เป็นพระที่แท้ดูง่ายเลยนะครับ นี่ครับ มีเส้นวิ่งแบบนี้นะครับ ผิวรมดำเดิมๆแบบนี้นะครับ ถือว่าสวยมากๆเลย ราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ สามารถโทรสั่งจองได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือจะต้องคมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าตะแคงดูนะครับ จะมีเส้นสายฝนวิ่งนะครับ หรือว่าบางท่านก็เรียกว่าเส้นรัศมีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ความรู้นะครับ นี่ครับ ด้านข้างหลวงปู่ทวดนะครับ จะต้องตัดครึ่งแบบนี้นะ นี่ครับ ตัดครึ่งแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพระสมัยใหม่นะครับ เขาจะตัดขาดแบบท่อนเดียวไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเก่าของหลวงปู่ทวดนะครับ จะต้องตัดครึ่งแบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่ครับ ตัดครึ่งแบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็ตัดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็นพระแท้เดิมๆดูง่ายๆนะครับ ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์เดิมๆเลยนะครับ ราคาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ สวยเดิมทุกรายการนะครับ คัดมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ทอใหญ่นะครับ ตรงตัวทอนะครับ จะต้องมีเส้นสายฝนวิ่งแบบนี้นะครับ บัวคมๆนะครับ บัวคมๆ นี่ครับ นิ้วมือนะครับ จะต้องชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ดูใบหน้านะครับ นี่ครับ ริมฝีปากต้องชัดเจนนะครับ ใบหูจะต้องคมๆนะครับ นี่ครับ ด้านในด้านในใบหูนะครับ จะมีเส้นวิ่งอยู่เส้นหนึ่งเห็นไหมครับนี่ครับ บางท่านก็เรียกว่าจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ ต้องมีเส้นวิ่งแบบนี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับต้องมีต้องมีเส้นสายฝนวิ่งนะครับ ข้างหลังนะครับ หรือว่าเส้นรัศมีนะครับ สวยๆเดิมๆเลย นี่ครับ ด้านข้างต้องตัดครึ่งแบบนี้นะครับ ช่องของเรานะครับ รับประกันให้ทุกรายการนะครับ ราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับ ท่านใดเห็นไลฟ์สดนะครับ สามารถโทรสั่งจองกันได้เลยนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์ทอใหญ่นะครับ นี่ครับ เอามาแบ่งปันกันสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ พิมพ์ทอใหญ่สวยๆนะครับ จะต้องมีเส้นสายฝนแบบนี้วิ่งทุกองค์นะครับ นี่ครับ สภาพเดิมๆนะครับ ผิวไม่เปิดนะครับ จมูกโด่งๆ ใบหน้าคมๆนะครับ ถือว่าแบ่งปันกันบูชานะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ถือว่าเป็นพระแคล้วคลาดนิรันตรายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ นี่ครับ เด็กแขวนได้ผู้หญิงแขวนได้นะครับ หรือว่าผู้ชายแขวนก็ได้นะครับ เป็นพระนิรันตรายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ พุทธคุณรอบด้านอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ส่วนวันนี้นะครับ ทางเฮียบอยนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ